สวัสดีครับ PHP ห้าห้า ตอนที่ สิบ นะครับ ก็ตอนที่ เก้า ตอนที่ แปด ก็ add edit delete ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา ว่าด้วยเรื่องของการนะครับ คือ ตั้งค่าให้ user ต้องกรอกข้อมูลอะไรเงี้ยครับ คือห้ามว่าง คือใส่เครื่องหมายดอกจันก็ประมาณว่า field นี้ต้องกรอก field นี้ต้องกรอกอะไรเงี้ยนะครับ ห้ามห้ามเว้นว่าง ก็มีการเช็ค เช็คว่า ช่องนี้มีกรอกหรือยัง เป็นค่าว่าง ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็ตาม step นะครับ ก็จะไปดูโค้ด โค้ดตัวอย่างเขา คือเรา ก็จำลองตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าเรา เอาโค้ด คือเรียนจากที่ไม่รู้ เราก็เอาโค้ดตัวอย่างเขามา แล้วก็มาทำตามนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็จะ ก็ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชัน check text นี่นะครับ จะเป็น ของ JavaScript นะครับ จะเป็นการตรวจสอบว่า field นั้นมันว่างอยู่หรือเปล่า ก็จะส่งค่า มีส่งค่า ไอ ดี มาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เช็ค JavaScript ด้วย ไอ ดี ของ ชื่อ field นั้นๆนะครับ ถ้า value มันเท่ากับช่องว่าง หรือคือไม่มีค่าอะไรก็มันก็จะแจ้งว่า กรุณาระบุ เพศ gender อะไรเนี้ยด้วยครับอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น ส่วนตอนส่งค่าก็เดี๋ยวก็มาดูครับ อย่างตรงนี้นะครับ ที่มันมีเครื่องหมาย ดอกจันไว้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็จะตรงนี้ก็ไม่ได้ส่งค่าอะไรนะครับ แต่มันจะมี ไอ ดี ไอตัว JavaScript มันจะเช็คค่าจาก ไอ ดี นะครับ เราต้องไปใส่แท็ก ไอ ดี ก็ first name ก็อันเดียวกันกับ name นี่แหละครับ เปลี่ยน name เป็น ไอ ดี แล้วก็สร้างเพิ่ม แล้วตอนส่งค่า <coughs> ก็จะดูดูตรงฟอร์ม นี่ครับ on submit ก็คือตอนเราคลิกปุ่ม submit ก็ มันก็จะเช็ค เช็ค เช็คไอ้พวก ที่เราตั้งค่าไว้ว่าไม่ให้ว่างอะไรครับ ก็เช็คดูถ้ามีอันไหนว่างมันก็จะแจ้งออกมา ประมาณนี้นะครับ JavaScript ผมผมพิมพ์ไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ขอ ก๊อปเอาเลยนะครับ ขั้นแรกก็เอา ก๊อปเอาฟังก์ชันก่อนนะครับ ฟังก์ชัน check text ก็เอาถึง return นี้นะครับ ถ้าจะเอาหมดก็ก็จะยาวไปนะครับ ก๊อปเลยนะครับ แล้วก็จะเอามาวางไว้ในส่วนของโค้ดเรานะครับ เขาวางกับ JavaScript ตัวเดิมนี่แหละครับ อันนี้เป็น if if ตรงนี้ปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเคาะให้มันดูสวยๆหน่อย แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ปิดเราก็ปิดนะครับ ปิดฟังก์ชันมันอ่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ field ไหนที่ไม่ว่างบ้างก็เอา field นี้นะครับ ใส่เครื่องหมายดอกจัน ว่าห้ามว่าง field นี้ก็ห้ามว่าง username password ด้วย นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ห้ามว่างนะครับ อีเมลก็ ถ้าเป็นนักศึกษาก็ ห้ามว่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะ ทำ แค่นี้ก่อนนะครับ ห้ามว่างห้ามว่างนะครับ เราก็ต้องมาใส่ตรง ของ edit ด้วยนะครับ user password แล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วเราก็ไล่ใส่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ใส่ ไอ ดี ให้แต่ละ field นะครับ ไอ ดี คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไอ ดี first name อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ก็คลิกเข้าไปโค้ดนะครับ first name ก็ ไอ ดี เท่ากับ อ้าว เดี๋ยวนะครับ ไม่ไม่ขึ้น ไอ ดี เท่ากับ ก็พิมพ์ไปนะครับ first name หรือก๊อปเอาก็ได้ครับ เอาวิธีที่ง่ายๆ เร็วๆแล้วกันนะครับ first name อันนี้ก็ ไอ ดี last name เราก็ก๊อปตรงนี้ก็ได้ครับ ก๊อปแล้วก็วางแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ไอ ดี ง่ายดีนะครับ username ก็ก๊อป Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แล้วก็เปลี่ยนเป็น ไอ ดี นะครับ username password password เปลี่ยนเป็น ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เปลี่ยนเป็น ไอ ดี ก็ต้องไปเปลี่ยนตรงส่วนของ edit ด้วยนะครับ อ่ามันคืออะไร อ๋อ ไอ ดี มันมีตรงนี้อีกอันหนึ่งเหรอ มันมีอยู่แล้วตอนไหนเราสร้างไว้ตอนไหนวะ ถ้ามันขึ้น error แบบนี้ก็ก็ลองมาดูนะครับ แท็กมันซ้ำกันมันก็เลย error นะครับ หมดหรือยังเหลืออันหนึ่งนะครับ ผมมาสร้างไว้ตั้งแต่ตอนไหน มานี้นะครับ ก็มี name กับ ไอ ดี name กับ ไอ ดี นะครับ ก็มาดูส่วนของ edit นะครับ ก็ทำเหมือนกันครับ มันมี ไอ ดี ให้หรือยัง อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ first name ใส่เป็น ไอ ดี นะครับ ดูมันเหลืองไหม ไม่เหลืองนะครับ name last name ไม่ให้ว่างนะครับ ไอ ดี แล้วก็ username เปลี่ยนเป็น ไอ ดี password เปลี่ยนเป็น ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ อ๋ออันนี้มี มีแล้วเอ้าทำไมบางอันมันมีบางอันไม่มี ก็อันนี้มีแล้วนะครับ อ่า ก็เข้าใจ เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีแล้วเราก็ ไม่ต้องใส่ หรือเราก็ มันมาตั้งแต่ตอนไหนผมไม่รู้เลยนะครับเนี่ย ลองเช็คดูอีกที ถ้ามัน ไอ ดี เดี๋ยวมันจะ error นะครับ ไอ ดี ซ้ำกัน อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เซตค่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ไปก๊อปเอาตรง ตรงส่งค่ามานะครับ on submit return check ก่อนก็จะพอคลิกปุ่ม submit ปั๊บ มันก็จะ มาเข้าฟังก์ชันนี้นะครับ เช็คดูว่า field ไหนว่าง field ไหนไม่ว่าง แล้วก็แจ้งผู้ใช้ไปอะไรเงี้ยนะครับ ผมจะก๊อปเอานะครับ on submit return check ก็มาใส่ในแท็กของฟอร์มนะครับ เช็ค เช็คเช็ค text ก็เอาฟังก์ชันเขาเลยนะครับ แล้วก็มาใส่ตรง อันนี้ส่วนของ add อ่าส่วนของ edit แล้วก็มาใส่ส่วนของ add อีกทีหนึ่งนะครับนี่ส่วนของ add นะครับ โอเคนะครับ เช็ค text ทีนี้เราก็มาเขียนฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนตัวแปรของเรานะครับ ของเราเป็น first name f i r s t first name อ่า มันก็จะเช็คเอา ไอ ดี ของไอ้ text text ที่ชื่อว่า first name มาเช็คว่ามันเท่ากับช่องว่างไหม ถ้ามันใช่ มันก็จะกรุณาระบุชื่อ ชื่อด้วยครับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ set focus ก็คือ cursor ก็จะไปกะพริบอยู่ตรงช่อง ช่องของ first name นะครับ ก็เปลี่ยน F I R S T first name อ่า นี่ก็ก็จะได้นะครับ อ่า ก็ลอง test ดูนะครับ อ่า ผมจะลอง add add ดู แล้วก็บันทึกดูนะครับ กรุณาระบุชื่อด้วยนะ set focus มาไว้ที่ช่องนี้ ประมาณนี้นะครับหลักการทำมัน แล้วเราของเรามี first name last name username password แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ก็เราก็ก๊อปฟังก์ชันนี้มา แล้วก็มา อ่ะ อันนี้ first name last name username password แล้วก็เบอร์โทรนะครับ อ่าดังนั้นเราก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนตัวแปรตรงนี้นะครับ เป็น last name นี่ก็จะเป็น last last name ชื่อ อันนี้ก็เป็นนามสกุล เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อน ค่อยมาเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ อันนี้ username username ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ user แล้วก็ขีด name มา user name user name นะครับ อันนี้ก็เป็น user password user p a s s w r d เดี๋ยวพิมพ์ผิดครับ ต้องสะกดไปด้วยครับ user user password อันนี้ก็จะเป็น tel t e l t e l tel นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงภาษาไทย อันนี้เติมชื่อ อันนี้ก็จะเป็นนามสกุล นี่ก็เป็น username เลยนะครับ user username อันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้แล้วกันนะครับ เป็นภาษาไทย ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน รหัสผ่าน อันนี้ก็เป็นเบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์ นะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเช็คนะครับแล้วก็ลองมา run test ดูนะครับ add อีกทีหนึ่ง ตรงนี้มันมันมีให้เลือกอยู่แล้ว เราก็เลือก คือมันไม่จำเป็นต้องใส่ว่าเช็คไม่เช็คนะครับถ้ามี default มาให้แบบนี้นะครับ อ่า ก็ลองบันทึกดูอ่ามันก็จะระบุชื่อด้วยครับ ถ้าเราใส่ชื่อ อ่า อะไรประมาณนี้ แล้วกดบันทึกดูอีกทีหนึ่ง อ่าช่องนี้มันก็จะไม่เช็คมันก็จะผ่านมาเป็นระบุนามสกุลด้วยครับอ่า D D D แล้วก็ ระบุชื่อผู้ใช้ด้วยอ่าก็จะเช็คไปนะครับ แล้วก็บันทึกดูก็ระบุรหัสผ่านด้วย D D D ไปนะครับ ระบุเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็คือถ้าถ้าแค่นี้มันก็จะ สามารถบันทึกได้แล้วนะครับ นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลอง edit ดูนะครับ edit แล้วเดี๋ยวผมลองลบนี้ดูจะเช็คไหม อ่าเบอร์โทรศัพท์ยังไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยตอน edit ก็ก็เช็คได้นะครับ อ่า คือมันจะไล่เช็ค field นี้ก่อนถ้า field นี้ได้มันก็จะไล่เช็คลงมานะครับ ถ้าผมว่างสอง field มันก็จะเช็ค field นี้ก่อนนะครับ นะครับ ระบุชื่อด้วย อ่า แล้วก็ระบุโทรศัพท์ด้วย อ่า โอเคนะครับ แล้วก็บันทึกบันทึกไป เดี๋ยวแก้ไขก็ให้มีอะไรผิด เพิ่มขึ้นมาบ้างครับ โอเคนะครับก็ การการเช็ค เช็คค่าว่างค่าไม่ว่างก่อนที่จะ insert หรืออัปเดตก็ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับคือเราเรามีโค้ดตัวอย่างอยู่แล้ว เราก็มาไล่แกะโค้ดเขาแล้วก็ทำตามเขานะครับ หลัก คือคือเรียนเรียนจากของจริงนะครับมันจะ เราทำไปด้วยเราเห็นภาพ เราทำตามได้อ่าก็โอเคนะครับ หลักๆก็ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกครับผมก็หาในอินเทอร์เน็ตก็แกะโค้ดเขาดูเออ โค้ดนี้เออเราอยากได้ตรงนี้ก็ search ดูเขามีตัวอย่างมาเราก็มาลองไล่ดูว่าเขา ส่งค่าอะไรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทำตัวเช็คค่าว่าง ก่อนบันทึกอะไรเงี้ยนะครับ อ่าครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ตอนที่สิบเดี๋ยวตอนต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรก็ค่อยมาติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ